เอาอีกแล้วครับเมื่อวานนี้ครับ3ตัวหน้าช่องที่วางให้นะครับก็แตกมา2ตัวนะครับแล้วก็หลุดไปแค่1ครับบวกลบกันแล้วครับก็ยังได้กำไรอยู่1ครับยังได้หวานได้หอมกันอยู่เหมือนเดิมครับพี่ท่านไหนที่เอาหน้าช่องไปแยกเน้นเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับแต่ว่าแนวทางนะครับที่วางไว้ในครอบครัววางไว้ในหมู่บ้านนะครับชุดต้องการเนี่ยอาจจะไม่มาครับแต่ว่าตัวนี้นะครับที่ผมเสิร์ฟไว้3ตัวครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มาครบเต็มระบบกันไปเลยนะครับพี่ท่านใดอยู่ในครอบครัวนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่แนะนำฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์หรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาละกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาละครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยละกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพาไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างด้านบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านซังปาลีครับก็คู่นี้ครับแนะนำเลยให้ไปต่อเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกได้เลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าและที่สำคัญเลยนะครับเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับแตกต่างด้านซังปาลีครับเกมในบ้านทำได้ดีครับแต่ว่าวันไหนที่รับบทเป็นเกมเยือนครับก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้บาเยิร์นครับเป็นต่อแค่2ช่วงตัวไหลไป2ช่วงตัวปอปาครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจเกมในบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับยังไงก็มีให้แน่นอน2เมล็ดไปลุ้นเมล็ดที่3ได้เลยนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยและส่วนคู่ที่2นะครับคู่ระหว่างนั้นไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านสตูดการ์ดครับก็คู่นี้ครับแนะนำเลยมองบนเต็มเวลานะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับและกำแพงมองบนวันนี้เปิดมาแค่2ช่วงตัวครึ่งไหลไป2ลูกครึ่งคู่3ครับผมยังเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับว่าทั้ง2ทีมครับน่าจะผลิตสกอร์เกิน3ประตูแน่นอนครับวันนี้ขอวัดใจกำแพงมองบนเต็มเวลา3ช่วงตัวมีให้อย่างแน่นอนครับและคู่สุดท้ายนะครับพามาที่กันโซซีไออิตาลีนะครับคู่ระหว่างด้านยูเวนตุสครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านเจนัวครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสได้เลยนะครับต้องบอกว่าดูจากผลงานแล้วครับยูเวนตุสเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดครับแล้ววันนี้ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับ head to head ครับก็คงมาอยู่แล้วครับเพราะว่าเจนัวเนี่ยไม่เคยเอาชนะทางด้านยูเวนตุสได้เลยนะครับแล้ววันนี้ผมไปเจาะลึกกระแสภายในมาเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับมองว่ายูเวนตุสวันนี้ยังพร้อมกว่าเจนัวแบบเห็นได้ชัดครับและกำแพงวันนี้เปิดมาแค่1ช่วงตัวปอปาไหลไป1ช่วงตัวครึ่งครับถ้ามองจากกระแส head to head ที่เจอมาแล้วครับยังเชื่อมั่นว่ายูเวนตุสวันนี้1ประตูมาไวมีประตูที่2อย่างแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3ตัวนี้ที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันส่วนพี่ใดนะครับที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับน้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ